มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง จะพาทุกคนไปเดินเล่นสวนใกล้บ้านกันจ้า
เข้ามาข้างในแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อกี้แวะซื้อตั๋วกันนะจ้า พาทุกคนมาย่างเล่นเนาะจ้า อากาศดีมื้อนี้ อากาศคนได้ออกจากบ้านก็ดีด้าแหน่จักหน่อยจ้า บรรยากาศก็ยี่สิบองศาจ้า บริเวณรอบข้างก็สวยงามจ้า เงียบสงบ มื้อนี้คนบ่ทันหลายจ้า คนกำลังเริ่มทยอยเข้ามา แล้วเราจะพากันเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเขาเจ้าจ้ะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ มันโผล่เข้ามา มันโผล่เข้ามา บ่เห็น สวย ระวังตกน้ำ <laughs> บอกเจ้าของนี่ล่ะ สวยว่ะ ไปเลย เงียบสงบร่มรื่นมากพี่น้อง ทางย่างเหมาะแก่การย่างจงกรมมากพี่น้อง สายมูเตลูจั่งเรา มาย่างจงกรมอยู่นี่คือสิเงียบสงบดีพี่น้อง ขนาดมีคนอยู่เดะจ้ะ มีคนหลายอยู่แต่เขาเจ้าก็บ่ส่งเสียงดัง เงียบสงบ ดอกไม้มันยังบ่ทันออกจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันร้อนจักหน่อยกว่านี้แหน่ มันก็สิออกอยู่ อันนี้มันกำลังจะเริ่มออกจ้ะ เบิ่ง ดอกไม้บ่ทันออกอยู่ อันนี้ยังบ่ทันได้ร้อนปานใดจ้ะ อากาศกำลังดี ยี่สิบองศา พอย่างอยู่ บ่ร้อนบ่หนาว
There de witte bloem there, hè? That he good already, hè?
อือฮึ
De rest allemaal niet te snel come.
จ้ะ มีหม้องให้นั่งพักพร้อมจ้ะพี่น้อง
That if you bring your own, you bring you can.
เอาแนว กิน เอาดื่มมา กินเองก็ได้ มานั่งรีแลกซ์สบายสบายจ้ะ หรือว่าจะมาซื้ออยู่นี่ก็ได้ มีขายคือกันจ้ะ
มาจ้าพี่น้องจะพาข้ามสะพานไปเบิ่งปลาข้างพู้นเนาะจ้า เพิ่นเลี้ยงไว้มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่จ้า ตามมาเลยจ้า
อา มาพี่น้องสิพาไปเบิ่งปลาตัวบักใหญ่
ไปกันต่อเลยจ้าพี่น้อง ไปขอพรกันจ้า ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงเฮงดังดัง ให้ปังปังเด้อจ้า ขอให้ทุกคนนำ ให้ปังไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราก็ย่างมาใกล้จะถึงทางออกแล้วเนาะจ้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปจนจบ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป ฝากทุกคนกดติดตามกดไลก์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า